Bridge services.
ลักษณะบ้านคนรวยเนี่ยดูง่ายมากทุกคน <laughs> ป้ายรถเมล์ค่ะ ระวังนะลุง ตอนนี้ลุงกำลังจะไปที่ M62 นะคะ M ก็คือ Motorway ค่ะ Motorway หมายเลข 62 จะพาเราไปทางเมืองที่เราเคยอยู่ค่ะ วงเวียนนะคะ อันนี้เป็น ป้ายรถเมล์นะคะ ร่มรื่นดีนะ ร่มรื่นดีแล้วก็ ระดับถนนใน town มันไม่ up and down ดีค่ะ ดีจัง ปั๊มอะไรเอ่ย สุสานค่ะ
North of Leeds, north edge of Leeds, yes.
ลีดส์เฮาส์ อันนี้เป็นทางตอนเหนือของลีดส์นะคะ ดิฉันก็นึกอยู่เอ๊ะทำไม มันดูใหญ่ๆ ทางตอนเหนือของเมืองลีดส์นะคะ
Actually, Moddington.
ลุงบอกว่าไม่ใช่ตัวเมืองลีดส์ซะทีเดียว แต่ว่าก็เป็น พื้นที่ของลีดส์นะคะ
M1, M62 east, so we want to go that way.
ลุงช่ำชองถนนตรงนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามาตรวจงานบ่อย <laughs> อย่าผิดอีกนะ ช่ำชองอ่ะ ผิดตลอด
Leeds Ring Road.
ตอนนี้เราออกมาที่ถนนวงแหวนรอบนอก ไม่ได้เข้า ในตัวลีดแล้วนะคะ สองข้างทางเป็น
Oh,
ดอกบัตเตอร์คัพนะคะ
if she went,
สวยงาม คนก็ออกมาเดินค่ะ เดี๋ยวดูว่าเราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้ <laughs> เป็นหมู่บ้านรอบๆ ในเป็น area ของลีดส์นี่แหละค่ะ มีใครชอบ Leeds United บ้างคะ ไม่เจอชื่อหมู่บ้านเลย บางทีป้ายหมู่บ้านก็ โดนต้นไม้คลุมค่ะ บางทีดิฉันก็ลืมดูด้วยล่ะ คุยกับลุงอยู่เมื่อกี้ โอ้ซ่อมถนนกัน มันเป็นช่วงเวลาของการซ่อมถนนนะคะ เพราะว่า บางทีถนนก็เสียหายจากอากาศหนาวในช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่บางครั้งก็ไม่ใช่เหตุผลนั้นค่ะ การตั้งกรวยทำงานนะคะ อ๋อ ซ่อมป้ายไฟค่ะ ตอนนี้ขึ้นเขากันนะคะ
Pull over.
อ๋อ เป็นช่วงเวลาของ buttercup ค่ะทุกคน ดิฉันละคิดถึง เบเวอรี่เวสต์วูดมาก ๆ จะมีเวลาพาทุกคนไปเที่ยวไหมนะ อยู่ไม่ไกลจากที่พักค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าลุงจะว่างพอที่เราจะกระโดดไปได้ไหม <laughs> โอ้สวย <laughs> งงกับถนนมาก
There will be one either at the A1M or M1 junction.
ทุกคนดูทางแยกวงเวียนและวงเวียนค่ะ วงเวียนและวงเวียน <laughs> ถ้าดิฉันขับรถดิฉันคงมั่วมากค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่รอบๆตัวเมืองลีดส์นะคะ
So straight on again.
ถนนวงแหวนไปเราไปหา M62 กันนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะเป็น area ห้างสรรพสินค้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใจนะคะ จากตอนแรกลุงก็เลยเข้าเลนใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน จะไปนั่งกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่งหน่อยดิฉันหิวน้ำมากทุกคน มี TK Maxx มี M&S Marks and Spencer Food Hall มี เดี๋ยวคนอ่านไม่ทัน
This is all brand new as well.
หลายอย่างค่ะ
To be too long, it's 2 o'clock now.
ทุกคนคะดิฉันไม่รู้ว่าคลิปการดูสองข้างทางมันมีประโยชน์หรือว่ามันทำให้ทุกคน enjoy มีความสุขในการรับชมแค่ไหน แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนชมได้ถึง 2 นาทีหรือเปล่า แต่ดิฉันก็พยายามถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูนะคะเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนแบบได้เห็นบ้านเมืองของเขา เห็นลักษณะประเทศเขาเป็นยังไงแบบไหนนะคะ ก็ใครเข้ามาดูสัก 2-3 นาทีก็ขอบคุณมากแล้วค่ะทุกคน <laughs> ดูไม่จบก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าดูจบคุณก็จะได้เห็นนู่นนี่นั่นไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนแผนในการที่จะตรงไปที่เมืองที่เคยอยู่นะคะ แต่ว่าหิวน้ำกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแวะดื่มน้ำดื่มจิบชากันสักเล็กน้อยก่อนที่จะไปต่อ เราจะต้องไปให้ทันแคมป์ใหม่ไม่เกิน4โมงเย็นนะคะ เพราะว่าถ้า4โมงเย็นไปแล้ว พนักงานกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลเรื่องการเข้าแคมป์ให้เรานะคะ เพราะว่าไม่ใช่แคมป์ที่เราสามารถเลือกเองได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.